สวัสดีครับ FC. Good for food. I'm hungry, you're hungry.
<laughs> ดินเนอร์ทุกคนมื้อนี้ข่อยผัดหมูคือเก่าแล้วนะคะพ่อใหญ่ฝรั่งเราติดใจ
You're hungry. The bean.
<laughs>
Eller asparagus? Nej. Inte sparris.
เบอร์โน เบอร์โน
Bönor. Mm.
ผัดใส่อันถั่วใส่หอมหัวใหญ่ใส่ปาปริก้านั่นแหละค่ะทุกคน
Jättebra bönor. Jättevarmt.
แซ่บคือเก่านั่นแหละค่ะ
Mm.
มาเด้อค่ะ
Mm.
มาค่ะทุกคนมากินข้าวแลงนำกันนะคะผัดหมูเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะเมื่อก่อนนี่พ่อใหญ่ฝรั่งเราติดใจนะคะเพราะว่าไม่ได้กินโดนข่อยบ่ได้ผัดโดนนะคะเราเลยว่าเฮ็ดแบบเก่าอีกแน่ว่าซั่นข่อยก็ห่อไปกินที่ทำงานเมื่อวานกับมื้อนี้
This China food.
นาย Thai food
What is different?
ไทยหมด
I don't know. Janne do like this.
Ja,
Nästan. Ja.
but it's Thai food they make
Ja. Mm.
some
Ja.
and they call China food, but
Ja.
exact is the Thai food.
Mm. Ja, and if you go China restaurant, they have Thai food.
Yeah, and then I put chili, but Chinese don't have chili.
Nej.
Mm.
It's only Thai food.
Mm.
Inte Philippine. Not so much, eller?
I never eat Philippine much.
Nej.
I don't know.
But fish sauce they use, I think.
Mm.
Vietnam use fish sauce,
Mm.
I think.
แซ่บๆค่ะ
Mm.
Så. Nu slut.
ทุกคนเกลี้ยงจานทุกเม็ดเลยค่ะ พ่อใหญ่ฝรั่งก็เกลี้ยงจานทุกเม็ดคือกันแล้วกินข้าวบ่เคยจ่งค่ะทุกคนข่อยเลยได้นำเลานะคะ
Mm. <coughs>
<laughs>
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ
Varsågod.
När vi går under bilar.
โอเคโอเค
Eller?
ทุกคนเบิ่งดอกไม้ ดอกกล้วยไม้ อันนี้ด้วยค่ะ ออกดอกได้เป็น2 อาทิตย์แล้วค่ะ ทุกคนก็ลืมอ้างนะคะ สวยไหมคะนี่นะคะ ตั้งพี่ ค่ะกินข้าวแล้วก็มาคุยกันทักทายกันก่อนนอนคือเก่านะคะ ทุกคน ก่อนอื่นข่อยต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอก แล้วก็เขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ทุกคนเป็นยังไงคะสำบายดีกันบ่ <laughs> ค่ะมื้อนี้ฝนก็ตกอีกนะคะ ตกตอนเช้า แล้วก็ลมตอนบ่ายแห้งๆนะคะ มื้ออื่นข่อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งก็จะไปเที่ยวงานฟักทองคือเก่านั่นแหละค่ะทุกคน ก็ไปทุกปีนะคะ ก็ไปซื้อฟักทองไปซื้อ อหย่างก็ดอกไม้ หอมหัวใหญ่ แล้วก็ของชำร่วยเล็กๆน้อยๆนั่นแหละค่ะ ก็เป็นการไปเปิดหูเปิดตานะคะ ปีละเทื่อก็ไปเจอคนมากมายอหย่างซี้นะคะทุกคนแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายหยังมาให้ทุกคนเบิ่งนำนะคะ นั่นแหละ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าจะลมแรงนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ลมแรงคาดว่ามื้ออื่นน่ะอาจจะแรงคือกันนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเบิ่งในพยากรณ์อากาศนะคะ แต่อยู่เออร์ลานอาจจะบ่แรงนะคะ อยู่นี่นะแฮงแฮงขับรถมาจากที่ทำงานว่ามันรถจะปลิวค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็ค่อยขับมานะคะค่อยเป็นคนขับรถบ่ไวนะคะ เพราะว่า เอาความปลอดภัยไว้ก่อนค่อยไปค่อยมานะคะ ทุกคนยิ่งสภาพอากาศตอนนี้นะอาทิตย์นี้นะฝนตกทั้งอาทิตย์เลยนะคะ เมื่อวันจันทร์ วันที่ 30 กันยาก็จะเป็นมื้อสุดท้าย ที่เฒ่าแก่จะทำงานนะคะทุกคนแล้วมื้อวันจันทร์ก็จะมีการเช็คสต็อกแบบว่าปิดร้านค้าเลยนะคะ แต่ว่าข้อยน่ะยังมีออเดอร์ของลูกค้า ที่สั่งวันอังคารแต่ว่าข้อยจะต้องทำออเดอร์วันจันทร์นะคะอยู่ประมาณ 80 70 80 คนนั่นแหละค่ะ ที่เพิ่นสั่งไปจัดงานเลี้ยงนะคะทุกคนนั่นแหละ เพื่อนๆก็จะพากันเช็คสต็อก ให้เสร็จ ภายในมื้อนั้นคือปิดร้านเลยบ่ขายของนะคะแล้วมื้อวันอังคารวันที่ 1เฒ่าแก่ใหม่ก็จะเริ่มมาบริหารงานนะคะนั่นแหละ <laughs> ก็เป็นอีหยังที่ เปลี่ยนหัวหน้าใหม่ร้านก็อาจจะถูกจัดระเบียบใหม่อีหยังซี้นำนะคะทุกคนแล้ว ชุดพนักงานก็ใหม่นะคะ นั่นแหละก็จะเป็นอะไรระบบใหม่เกิดขึ้นนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็มาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะมื้อนี้เฒ่าแก่เลาก็ เข้ามากอดข้อยแล้วก็บอกว่า ฉันน่ะคือสิคิดฮอดเธอแท้ว่าซั่นค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่า ฉันทำงานกับเธอมานี่ก็7 ปีกว่า ฉันก็ผูกพันกับเธอเราทำงานใกล้ชิดกันคือแต่ก่อนน่ะ แต่กี้น่ะเฒ่าแก่น่ะยังบ่ทันได้ผ่าตัด เลาน่ะก็จะ อิหยังก็บดเนื้อขายเองนะคะแต่กี้ก็จะบ่ได้เอาเนื้อบดน่ะจาก อีกาใหญ่นะคะก็จะบดขายเองแล้วก็หั่นเนื้อเองแล้วก็มีข้อยกับเฒ่าแก่ที่เฮ็ดงานในครัวสองคนนะคะแล้วทีนี้ พอเลาน่ะมาป่วยก็เลยยกเลิกการเฮ็ดเนื้อเองเบิดนะคะ ก็ เลยสั่งจากทางร้านอย่างเดียวนะคะทุกคนนั่นแหละข้อยก็เลยกับเฒ่าแก่ก็เลยทำงานใกล้ชิดกันนะคะกับ ก็ฮักเพิ่นนะคะตั้งแต่เริ่มต้น ก็เฒ่าแก่ก็ให้โอกาสข้อยเข้ามาทำงาน อยู่ในร้านค้านี่แหละค่ะเลาก็ใจดีนะคะแต่ก็มีบางช่วงที่เลาน่ะเชื่อ คนไทยที่ บ่ถูกกันกับข้อยแต่เริ่มต้นนะคะที่แกบ่ชอบข้อยนะคะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนเก่าแก่เลาก็สิเชื่อเขาแหน่นั่นล่ะค่ะก็เลยมา เฮ็ดให้พอทำงานครบ2 ปีก็เลยมาเฮ็ดให้เลาน่ะบ่อยากจ้างงานข้อย 100% อยากจ้างแค่50เพราะว่าคนไทยคนนั้นไปหาคนที่จะมาแทนทำข้อยนะคะเลาก็เชื่อเขานะคะในช่วงนั้น ก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่เฮ็ดให้ข้อยน่ะ เสียใจอีกนะคะคือหมายถึงอันนี้นะเว้าเรื่องข้อเสียนะคะข้อดีของเลาก็คือเลาน่ะใจดีแล้วก็ ให้โอกาสข้อยมาทำงานเพราะว่าข้อยน่ะ บ่ได้ภาษานะคะทุกคน ที่ข้อเสียก็คือเลาน่ะหูเบา <laughs> นั่นแหละค่ะแล้วก็เรื่องที่ข่อยทำงานล่วงเวลาไปหลายแล้วข่อยบ่ได้เงินนำหมู่นั่นล่ะค่ะก็เลย มีการได้คุยกัน ทาง facket สั่งให้เลาน่ะจ่ายเงินข่อย50,000แต่ว่าเลาบ่จ่ายข่อยจักบาทอะค่ะทุกคนแต่ข่อยก็บ่เอาเพราะว่าข่อยบ่อยากมีปัญหากับเลาข่อยก็เลย แบบว่าถือว่าเลาน่ะเป็นคนให้โอกาสข่อยแล้วก็มีบุญคุณข่อยนะคะ ข่อยบ่ แต่ก่อนน่ะข่อยยังบ่ทันได้ทำคลิปนะคะตอนที่ข่อย มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเฒ่าแก่บ่จ่ายเงินข่อยนั่นน่ะค่ะนั่นแหละแล้วข่อยก็บ่เคยได้เว้าลงในคลิปจักเทื่อนะคะที่มื้อนี้เอามาเว้าให้ฟังก็เพราะว่า เหรียญมันมีสองด้านนะคะมีทั้งด้านดีกับด้านบ่มีทั้งหัวแล้วก็ก้อยนะคะมีทั้งดีแล้วก็บ่ดีข่อยก็เลยเอามาเว้าทั้งสองด้านให้ฟังแต่ว่าในภาพรวม เลาก็เป็นคนใจดีสำหรับข่อยนะคะแล้วก็เป็นคนมีบุญคุณกับข่อยให้โอกาสข่อยทั้งที่ข่อยน่ะบ่ได้ ภาษานะคะข่อยก็มาหัดฝึกเว้าเอานะคะเพราะว่าข่อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งก็จะใช้แต่ภาษาอังกฤษคุยกันนะคะ นั่นแหละก็เลยเป็น ผูกพันกันแล้วเรื่องทำงานนำกันอยู่ในครัวสองคนนะคะทุกคนนั่นแหละแล้วก็จะเว้าตลกอีหยังให้ข่อยได้หัวพร้อมนะคะนั่นแหละค่ะพอเราป่วยแล้วก็เราก็บ่ได้มาทำงานต้องใช้เวลารักษาตัวนานนะคะก็เลย บ่ค่อยแล้วเวลาเราเข้ามาทำงานช่วงที่เราหายป่วยแล้วแล้วก็แค่มาเช็คเงินในคอมพิวเตอร์มา เฮ็ด บัตรลดราคาอิหยังสินค้าอิหยังซื่อๆนะคะแล้วก็ทำงานน้อยลงซี้นะคะทุกคนนั่นแหละอันนี้ก็มาบอกทุกคนฟังนะคะว่ามื้อวันจันทร์ก็จะเป็นมื้อสุดท้ายที่เฒ่าแก่ เราจะทำงานนะคะนั่นแหละค่ะแล้ววันอังคารก็จะเฒ่าแก่ใหม่ก็จะมาบริหารงานนะคะ <laughs> ค่ะมื้อนี้ข่อยสิมาเว้าเรื่องลูกชายหล้าคลิปก่อนนะข่อยเว้าเรื่องลูกชายใหญ่พ่อใหญ่ฝรั่งนะคะแต่คลิปนี้ก็จะมาเว้าเรื่องลูกชายหล้านะคะ มี FC ถามว่า คือว่าลูกชายพ่อใหญ่ฝรั่งรวยแท้ คนใดรวยหยังซี้นะคะตามจริงนะที่เห็นรวยแต่ก่อนที่ข่อยมานะคะข่อยก็ว่าลูกชายใหญ่เขาก็มีฐานะนะคะแต่เรื่องเขาจะมีเงินเก็บเงินฝากนั่นข่อยบ่รู้นะคะตอนที่ข่อยมาใหม่ๆข่อยเห็นเขา แบบว่า รถหลายคันมีธุรกิจเกี่ยวกับตัดไม้จั่งซี้นะคะ ข้อยก็เลยคิดว่าเขารวยนะคะ แต่ว่าข้อยบ่รู้ว่ารถที่เขาซื้อมาน่ะเขาผ่อนนะคะทุกคน แล้วก็บ้านก็ยังผ่อนนะคะ นั่นแหละ แต่ในกรณีของลูกชายหล้าพ่อใหญ่ฝรั่งนี่รวยแท้มีเงินสดฝากเป็นล้านหลายล้านนะคะ อันนี้คือพ่อใหญ่ฝรั่งเว้าให้ข้อยฟังนะคะ แล้วบ้านหลังที่อยู่นั่นก็ราคา5 ล้านนะคะทุกคน นั่นแหละ5 ล้าน แต่ว่า5 ล้านนี่ก็ยังผ่อนอยู่นะคะ <laughs> บ่เป็นเงินสดแต่ว่าเป็นบ้านผ่อนอยู่นะคะ แต่เขามีห้องให้คนเช่าน่ะหลายห้องนะคะข้อยไปน่ะมีทั้งหมดน่ะมีคนมาเช่าอยู่6ห้อง แต่ว่าทั้งหมดน่ะมี9ห้องนะคะทุกคน นั่นแหละ ก็ถือว่ารวยแม่นบ่ทุกคน ถ้ามีห้องให้คนเช่าเดือนหนึ่งก็เดือนละ12,000นะคะ นั่นแหละแต่ราคาบ้านก็50,000แล้ว แล้วทีนี้ค่าเช่าที่คนเช่าน่ะก็เดือนละ12,000 6ห้องน่ะเดือนละ12,000เป็นเงินเท่าใดทุกคน นั่นแหละ มื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็เลยโทรไปหาลูกนะคะ ก็เลยถามว่าเดือนตุลาเนี่ยสิให้พ่อไปเยี่ยมบ่ไปหาบ่อิหยังซี้ล่ะค่ะพ่อใหญ่ ลูกชายก็เลยว่า ถ้านานาบ่ได้มาก็บ่ต้องฟ้าวมาดอกถ้ามา หลังปีใหม่หรือคริสต์มาสก็ได้ว่าซั่นค่ะทุกคนนั่นแหละ แล้วทีนี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็เลยว่าเออถ้าบ่ได้ไปช่วงนี้ก็จะไปรับงานพิเศษอีกเพิ่ม ว่าซั่นแล้วว่า เพราะว่าวันหนึ่งหั้นน่ะ เลาน่ะบอกทางบริษัทว่าเลาน่ะจะเดินทางไป ภาคเหนือไปหาลูกชายไปเยี่ยมลูกชายเลาก็เลยบอกบริษัทว่า งดงานพิเศษไว้ก่อนจั่งซั้นค่ะทุกคน แล้วพอมื้อนี้ ลูกชายว่า บ่ทันได้ให้ไป เลาก็เลยจะไปบอกบริษัทว่าเลาสิรับงานอีกว่าซั้นค่ะนี่ล่ะค่ะเบิ่งดู เขาคิดแบบใดพอข้อยบ่ได้ไปก็บ่อยากให้พ่อไปนะคะ วันเกิดพ่อใหญ่ฝรั่งที่ผ่านมาน่ะ แกก็บ่ได้ ซื้อของขวัญให้พ่อใหญ่แกก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่า ของขวัญน่ะจะซื้อตั๋วรถไฟให้มาหาว่าซั้นค่ะทุกคนนั่นแหละคันพ่อใหญ่ฝรั่งไปน่ะก็คือแกจะซื้อตั๋วรถไฟให้นะคะข้อยเลยบอกว่าเดี๋ยวนี้นะเครื่องบินอยู่อั่นคานมานะเขาบินฮอดสต็อกโฮล์มแล้วคันไปก็ให้เขาซื้อตั๋วเครื่องบินโลดบ่ต้องไปนั่งตั๋วรถไฟดอกใช้เวลาเป็นหลายชั่วโมงเป็นมื้อข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะก็เลยมาเว้าทุกคนฟังว่าพ่อใหญ่ฝรั่งลูกชายบ่ให้ไปจ่อยว่าให้นานา ลางานได้จั่งค่อยมาว่าซั่นค่ะทุกคน ข้อยว่าไปแล้ว แต่ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งลาวก็อยากไปเยี่ยมหลานนะคะ อยากไปเยี่ยมลูกชายนั่นแหละ ข้อยก็เลยบอกลาวว่า เจ้าก็ไปว่าไปเยี่ยมเขาจักอาทิตย์หนึ่งจั่งซี้ก็ได้ บ่ต้องว่าไปอยู่นำ เดี๋ยวเขาจะบ่ให้เจ้าไป ข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ <laughs> พ่อใหญ่ฝรั่งก็ได้ ลาวก็เลยเป็นเศร้าๆนะคะ ข้อยก็เลยเหลือโตนซาดนะคะ นั่นแหละ นี่แหละค่ะ หัวอกคนเป็นพ่อ คิดฮอดลูกอยากไป แม่นตัวเองนะบ่มีเงินก็อยากไปชื่นชมลูก อยากไปอยู่เป็นหมู่ อยากไปเบิ่งหลานนะคะ ก็ข้อยนะก็คิดฮอดลูก คิดฮอดหลาน เวลาโทรหาลูกหาหลานจั่งซี้ก็น้ำตาพาหน่วยเด้อค่ะทุกคน โทรหาแม่ เห็นแม่อายุหลายเฒ่าแล้วก็คิดฮอดแม่นะคะ ก็น้ำตาพาหน่วยคือกัน แต่ว่าก็ต้องทำงานเก็บเงินนะคะทุกคน ปีกายนี่ติที่ข้อยไป พ.ศ. 2023 เดือนมีนาเมษานะคะ ปีนี้ 24 ก็ 2 ปีกว่า ก็ปีกว่านะคะ ข้อยรู้สึกว่าโดนโดน <laughs> บัดนี้ข้อยก็ตั้งใจว่าจะไปเดือนเมษาปีหน้านะคะ ปี 25 ก็จะเป็นเต็ม 2 ปีนะคะ นั่นแหละ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า มาเลี้ยงเฮ็ดหยังฝรั่งเฒ่า คือบ่ไปอยู่บ้านไปเลี้ยงแม่ เป็นหยังแฮ่งสิได้บุญกว่าตั่ว อิหยังซี้นะคะ ทุกคน ข้อยมาอยู่นี่ ข้อยก็อาศัยทำมาหากินทำงานพร้อมนะคะ นั่นแหละ คันบ่ได้พ่อใหญ่ฝรั่งพาข้อยมา ข้อยก็คงจะบ่มีมื้อนี้นะคะ การที่ว่าคือบ่ไปเลี้ยงแม่ แม่ข้อยลาวตอนนี้ลาวก็แข็งแรงอยู่ ถึงแม้ว่าลาวจะเฒ่า ลาวก็แข็งแรงอยู่ คันข้อยไปเลี้ยงลาว ข้อยสิเอาเงินไสซื้ออยู่ซื้อกินสู่ลาวกินนะคะทุกคน อันนี้น่ะ คนที่มีเงินน่ะคงจะบ่เข้าใจดอก คือคันข้อยออกจากตรงนี้ไปแล้วกลับบ้านน่ะ ข้อยก็กลายเป็นคนบ่มีเงินมีทองเลยทุกคน นั่นแหละ ณ ตอนนี้น่ะ น้องสาวข้อยก็เป็นครูใหญ่ หัวหน้าศูนย์เด็กนะคะ นั่นแหละ ลูกชายหล้าลาวก็เป็นครู ลูกชายใหญ่ลาวก็เกษียณ ลาวก็เป็น ผอ. อนามัย ลาวก็เกษียณ ลูกชายคนรองน่ะก็ทำงานอยู่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ปีหน้าก็เกษียณ ลูกชายคนที่สามก็เป็นผู้จัดการภาคธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ร้อยเอ็ด อยู่สารคาม อีก 3-4 ปีก็เกษียณ แม่ข่อยน่ะลาวบ่อึดเงินใช้ดอกค่ะทุกคน แล้วคนที่ดูแลแม่ข่อยน้องสาวข่อยแฮ่งดูแลดีนะคะ นั่นแหละ ข่อยน่ะมีหน้าที่คือหาเงินแล้วก็ ส่งเงิน ทำงานส่งเงินไป คันข่อยไปอยู่บ้านข่อยบ่มีงาน คือในครอบครัวข่อยมีคนทำงานดีเบิดทุกคน มีข่อยคนเดียวที่บ่มีงานทำนะคะ นั่นแหละ คันสมมติว่าข่อยไปอยู่บ้าน ข่อยก็จะกลายเป็นภาระของแม่เลย <laughs> บ่แม่นแม่เป็นภาระ ข่อยจะกลายเป็นภาระของพี่น้องนะคะ เพราะว่าข่อยบ่มีงานทำนะคะ แล้วข่อยก็ต้องไปอยู่ไปกินเลี้ยงแม่ก็จะได้ใช้เงินนำพี่นำน้อง ของพี่ของน้องที่เอาให้จั่งซี้นะคะ ข่อยก็บ่อยากเป็นจั่งซั้น ข่อยก็อยากมีเงินตัวเองไปใช้นะคะ ตอนนี้แม่ข่อยก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ ก็บ่แม่นว่าแบบว่าบางคนอาจจะบ่เข้าใจนะคะ ที่ข่อยอธิบายไป แต่ว่าถ้าเฮามีเงินน่ะ เฮาไปอยู่แบบใดก็อยู่ได้ แม่นบ่มีงานทำ คันเฮามีเงินเฮาก็อยู่ได้นะคะ นี่แหละค่ะว่าเป็นหยังข่อยจั่งวางแผนในการลงทุนหุ้นนะคะ เพื่ออนาคตข่อยจะบ่ได้เป็นภาระของไผนะคะทุกคน คันข่อยมีเงินตรงนี้นะคะ แล้วถ้าสมมติว่าข่อยอายุหลาย ข่อยอาจจะทำงานใช้แรงงานบ่ได้นะคะ ข่อยก็จะเฮ็ดงานน้อยลง คันเฮาเฮ็ดงานน้อยลง เงินเดือนเฮาก็จะลดลงตามงานเฮานะคะ นั่นแหละ ข่อยถึงบอกว่าถ้าเฮามีการวางแผนหาเงินรายอื่น เฮาก็จะมีเงินพอใช้จ่ายในช่วงที่เฮาจะไปอยู่เมืองไทยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เลยอยากที่จะเอามาอธิบายให้ทุกคนฟังว่าเป็นหยังจั่งค่อยเลี้ยง เฮ็ดหยังฝรั่งเฒ่าคือบ่ไปเลี้ยงแม่อยู่บ้าน แฮ่งสิได้บุญตั่วนะคะ ถ้าเฮาบ่มีเงิน เฮาก็ไปเลี้ยงแม่อยู่บ้านยังบ่ได้นะคะทุกคน ตอนนี้นะเฮาต้องหาเงินเพียงพอซะก่อน จึงค่อยกลับบ้านนะคะ นั่นแหละก็อยากให้ทุกคนน่ะที่เขียนคอมเมนต์นี่ก็เข้าใจชีวิตในความเป็นจริงของแต่ละคนน่ะมันบ่คือกัน ผู้เขียนคอมเมนต์นี่อาจจะเป็นคนมีเงินหลาย มีงานทำเป็นข้าราชการ ก็เลยมีเงินมีทองทุกเดือน ที่อยู่เมืองไทยแล้วก็สามารถเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ข่อยก็ส่งเงินให้แม่ข่อยใช้ทุกเดือนนะคะ บ่เคยขาดตกบกพร่อง แต่มาอยู่สวีเดนบ่เคยขาดแม้แต่เดือนเดียวนะคะทุกคน อันนี้ก็ฝากเว้าให้ฟัง อธิบายให้ฟังนะคะ ค่ะทุกคนคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย